มาเจอก๋วยจั๊บโบราณ
จะโบราณ
ที่ยังใช้เตาถ่านอยู่เนาะ
ใช้ถ่านทั้งนั้นเลย
ครับ
ไม่เคยใช้แก๊ส ใช้แก๊สเปลืองถ่านนะ
นี่นะครับ แล้วถ่านเนี่ยมันจะได้ความหอมนะ
ขายมา30 ปีแล้วไม่เคยใช้แก๊สเลยใช้ถ่านอย่างเดียว
30 ปีแล้วนะ
โอ้30 ปีได้ขายอย่างอยู่อ่ะ
ใครจะทานต้องมาเร็วหน่อยเพราะว่าของจะหมดเร็วเนาะ ประมาณ
บ่ายสองก็ไม่มีแล้ว
อ๋อบ่ายสองก็หมดแล้ว ผมสั่งไปแล้วครับเอาเป็นก๋วยจั๊บเพราะก๋วยจั๊บเหลือหนึ่ง ก๋วยจั๊บหนึ่ง
จ้า
เส้นเล็กหนึ่ง
เอาใส่ชามป่ะ
ใส่ชามครับทานนี่
นี่หมด
สนนราคา30 บาท
สองถุงนะ
หมดแล้วเนี่ย
ครับ
แม่ของเขา
หม้อเต็มเลยอ่ะ
30 60ครับ
อย่างนี้คนให้เราไปสอน
ขายตั้งแต่สมัยชามเท่าไหร่นะครับ
20 บาท
20 บาทเนาะ
ก่อนนี้ชาม20 บาทข้าวอ่ะ20 บาทเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
แต่เพิ่มมาแค่10 บาทนะ
เส้นมันน้อย
พิกัดของร้านจะอยู่ เยื้องๆฝั่งตรงข้ามกับขนส่ง J&T นะครับ สี่แยกวัดต้องคุ้ง เยื้องๆกับปั๊มปตทนะครับเป็นแยกไฟแดงวัดต้องคุ้งเป็นแยกไฟแดงใหญ่นะ
เอาพี่ใส่ทุกอย่างครับ
ครับ
หมูนี่ก็สับเองนะเนี่ย
นะครับ
สับเองเลย
อ๋อซื้อมาสับเอง
สับเอง
นี่นะครับ
โบราณนี่ไง
คือเราต้องทำด้วยมือเนาะ
ทำด้วยมือเราเอง
เปิดร้านกี่โมง
เปิดร้านกี่โมง9 โมง
9 โมง
ประมาณ9 โมง
9 โมงก็กินได้แล้ว8 โมงติดไฟอย่างเงี้ย ขายทุกวัน
ครับ
เนี่ยน้ำเต็มหม้อเลยเนี่ยหมดแล้ว
หอมมาก
ใส่ถาดเตาไปก่อนใส่ลูกมีเหลืองไม่ได้ อันนี้ใส่ครบหมดแล้วเนี่ย
ใส่น้ำได้เลยนะ
ใส่ลูกชิ้นไปด้วย
อันนี้คือปริมาณ30เหรอครับ
จ้ะ มันจะคนร้องว่าถูก
นี่ครับร้านบ้านๆ แต่ไม่ธรรมดานะขายมา30 ปีแล้ว โอ้โหน่าทานมาก
มา
ได้ได้ได้
ชามละ30 บาท
ถั่วงอกถุงนึงไม่งอกถุง
ดูนะฮะเครื่องแน่นๆแบบนี้
เครื่องเดี๋ยวใส่นะ
แล้วก็น้ำซุปนี่หอมมาก เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปกันก่อนนะครับ โอ้โห ใช่เลย มันต้องแบบนี้นะ สูตรโบราณแท้ๆ แล้วบอกเลยว่า 30 บาทนี่ ตับเป็นตับ หมูเป็นหมู นี่ ผัดเส้น ลูกชิ้น โอ้โห นี่นะครับ สำหรับบางท่านที่ชอบ มีหนังหมูแบบนี้ด้วย นี่ สำหรับผมนะ น้ำส้ม น้ำตาลไม่ต้องนะ น้ำซุปหวานอยู่แล้ว นี่ พริกป่นหน่อย น้ำปลาไม่ต้อง ลดโซเดียมนะครับ น้ำซุปอร่อยอยู่แล้ว นี่
ใส่ไม่ฟังเลยถ้าไม่ติดก็ต้องไม่รู้นะ
อืม